ถ้าเจ้าตัวไหนก็ชี้เลยนะคะ
ยังไง ซุปเปอร์แก๊งอันนี้รุ่นพี่หนึ่ง
เดี๋ยว
สอง
แม่เช็ด
สาม
ลูกน้องลูกฉี่
สี่ ห้า หกนี่รุ่นพี่ รุ่นพี่กันห่างกัน2เกือบ3 อาทิตย์ ส่วนน้องๆก็อีกหกตัว คนละคอกคนละแม่ เฮ้ยจะไปไหนไอ้ขี้ดื้อตาสีฟ้าครับ น้องตาสีฟ้าในตาก็สีฟ้าแต่มันโตมาน่าจะเป็นสีน้ำตาลหรือเปล่าไม่รู้
ก็ต้องรอดูตอนมัน
สวยอยู่ แม่ขาวมณี แม่ขาวมณีทั้งคู่เลย แต่มีแมวในหมู่บ้านจะมาติดอยู่ที่นี่ มาติดสัตว์อยู่ที่นี่ก็คือสีนี้เลย เจ้าแก๊งส้มแมวในคนในหมู่บ้าน เป็นน่าจะเป็นพันธุ์ผสมปลายทางแล้วไปพ่อมันพ่อพันธุ์ปลายทางเปอร์เซีย ผสมปลายทางแล้ว มันมีไม่มีเขาไม่ค่อยจะมีวี่แววของเปอร์เซียเลย แต่ก็แค่ฟูนิดๆส่วนมองนี้ตาสีฟ้าหมด สีฟ้าหมด แต่อดได้ตาสองสีเลย ต้องมาลุ้นอีกคอกหนึ่งคอกน้องๆครับคอกน้องๆเนี่ยหกตัวเนี่ย มีขาวมณีล้วนๆห้าตัวเลยครับแต่ยังไม่ลืมตา รอลุ้นรุ่นนี้รุ่นนี้รุ่นเนี้ยห้าตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าอยู่นี่ เอารุ่นพี่ๆไปนี้ก่อนดีปะ
ใส่ตะกร้าเลยไปใส่ตะกร้าเลยน่ะ
เอาใส่ตะกร้าเนาะ
เออใส่โลตะกร้าเลย
เดี๋ยวค่อยเอาเคลื่อนย้าย
ใส่ตะกร้าโลดโลด
มา มา โอเคครับ